สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อีแม่เชฟบระกับ
อีนาเชฟโบ๊ะค่ะ
อีนาเชฟโบรนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำกิมจิค่ะ
กิมจิค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะมีวัตถุดิบนะคะหลายๆอย่าง แต่ก่อนอื่นจะดูวัตถุดิบนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะกริ๊ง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 อย่าลืมนะคะ เพื่อจะได้ติดตามอีแม่เชฟบระกับ
อีนาเชฟโบ๊ะ
อีนาเชฟโบรนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบเราจะมีอะไรบ้าง
กาดค่ะ
ผักกาดขาวค่ะ
หอมต้นหอมค่ะ
ต้นหอมค่ะ
หัวไชเท้าค่ะ
หัวไชเท้านะคะ
แล้วก็
แล้วก็
หอมใหญ่
หอมหัวใหญ่นะคะ
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล ขิง
ขิง
แล้วก็ไอกระเทียมแล้วก็มี
กระเทียมนะคะ มี
พริกค่ะ
พริก พริกกิมจินะคะน้ำปลา
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำปลานะคะ
ปลาน้ำตาล
แล้วก็น้ำตาล เราใช้ เราใช้น้ำตาลอ้อย น้ำตาลผงสีน้ำตาลใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงนะคะ
ค่ะ
จะปั่นข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง ข้าวเหนียวเราต้องทำให้สุกนะคะพี่น้อง บดให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะมาต้ม ทำให้สุกนะคะ เราจะนำน้ำตาลนะคะ กะใส่
กะเอา
กะเอานะคะ
ทุกอย่างกะหมดง่ายๆ
ใส่ไปกับข้าวเหนียวนี้นะคะ ข้าวเหนียวที่เราทำให้สุกแล้วนะคะ แป้งข้าวเหนียว ประมาณสองกรัมมือนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ เราจะใส่ลงไปนะคะพี่น้อง
เยอะนะเนี่ยพี่
นี่เราเอาข้าวเหนียวน้ำตาลนะคะ สุกแล้วใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะรอ
ต้องรอต้องรอให้เย็นก่อน
ต้องรอให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปผสมกับผักกับ เครื่อง วัตถุดิบที่จะทำกิมจินะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวกับน้ำตาลนะคะ พี่น้อง ข้าวเหนียวที่เรา ปั่นนะคะ เราก็นำเอามา ทำให้สุกนะคะ ทำให้สุกแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ พี่น้อง ตอนนี้สุกแล้วนะคะ แล้วเรารอให้ข้าวเหนียวเนี้ยเย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำมาคนกับผักนะคะ ล้าง แกะล้างให้สะอาดนะคะพี่น้อง
ล้าง
ดูนะคะ หั่น
นี่ค่ะ สามเนาะ
หั่นสามจ้ะตัดสามนะคะ
สาม อันนี้ก็หั่นแค่สองพอ
ดูนะคะเทคนิคการทำวันนี้จะมาบอกสูตรแบบไม่กักสูตรเลยนะคะพี่น้อง ก็จะใช้เกลือนะคะโรยลงไปนะคะ โรยลงไปให้ทั่ว หลังจากนั้นเราก็จะหมักไว้อะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะพี่น้อง หนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องนะคะ
อ่าเดี๋ยวนี้ก่อน
ค่ะเราเอาไว้นี่ก่อนนะคะ
ล้างต้นหอม
แล้วเราก็จะมาล้างต้นหอมนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะหนูนาเขาทำอาหารขายอยู่ภาคเหนือนะคะพี่น้อง ทำอาหารทุกอย่างเลยนะคะ
โอ้ วาสันติ
วาซาน
หนูนาชอบทำอาหาร
หนูนาชอบทำอาหารนะคะ
อีนาอีนา
อีนานะคะพี่น้อง หั่นต้นหอมค่ะ หนูนาก็จะหั่นต้นหอมเป็นท่อนๆนะคะ
แต่เราว่าใส่ว่าอันนี้ดีกว่า เหมือนจะเยอะอะเหมือนต้นหอมจะเยอะ
ใช่ไหมเยอะเราก็เอาไม่ต้องเอาหมด
ต้องเอาหมด
ไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะคะ สูตรนี้กะเอาใช่ไหมคะ
กะค่ะกะ
กะเอานะคะ ก็ดูนะคะพี่น้องจะได้ไปทำกันนะคะ นะคะ ใส่กะกะเอาประมาณทัพพีค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่คะน้อง
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจับเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะพี่น้อง อืม ทันสมัยทันสมัย
อืม โห
โอ้โหสวยมาก
ดีเลย เลิศค่ะ
เวอร์วังอลังการเลยค่ะเลิศเลยนะคะนี่นะคะ
ค่ะ
หั่นแล้วได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ โอ้โห เดี๋ยวต้องสั่งมาสักเครื่องแล้วเนี่ยอีแม่เชฟบระ
<laughs>
โอ้โห อย่างนี้หั่นแครอทเนาะ
มันหั่นได้หลายอย่างเลยอะพี่
อืม
นี่ไงโอ้สวย
โอ้สวยสวยมากเลยค่ะ
แต่ต้องระวังมันคมมากเลย
ต้องระวังมันคมนะคะพี่น้องมันคมมากเลย ยิ้มหน่อยค่ะ แม่นาโบ๊ะ สู้สู้
อืม อืมดูดิ อืม
ใช่ไหมโอ้
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยพี่น้องเอ้ย
ชิ้นชิ้นกำลังชิ้นกำลังสวย
ยอดเยี่ยมแครอทเราไม่ใส่ใช่ไหมคะ ที่ไม่ใส่เพราะเราไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
อ๋อ ถ้าใครชอบแครอทก็ต้องใส่ไปได้นะคะแล้วแต่คนชอบนะคะ นี่เราปั่นกระเทียมหัวหอมแอปเปิ้ลขิงนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็ขยำเกลือนะคะ
ขิง ให้ไอ้กับกับ
ให้ ให้ผักสลบนะคะใช่ไหม
ใช่ให้ผัก
ให้ผักเกลือนะคะให้ผักสลบนะคะพี่น้อง ที่เราเอาวาง ไว้ ก็ใช้เวลานะคะหนึ่งชั่วโมงพอหลังจากนั้นเราก็จะได้ ปรุงนะคะ
ยังไม่เสาะเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร อ๋อมันยังไม่สอก
ทำไมมันไม่สลดเลยอ่ะ
เออไม่สลดอากาศมันเย็น
<laughs>
เราก็นวดนะคะหลังจากนั้นเราก็จะล้างนะคะล้างนะคะ
คือบอสลดเลย ขั้นมือเด้อนี่
ล้างให้สะอาด ล้างเอาน้ำเกลือออกนะคะ ล้างให้สะอาด ล้างนะคะ ใช้เท้านะคะ หัวไชเท้าก็ล้างนะคะพี่น้อง
ขยี้เอานั่นออก
หลายขั้นตอน อันนี้เราก็นำ วัตถุดิบนะคะที่เราปั่นนะคะ เราก็ เอามารวมแล้วก็จะคลุกเคล้านะคะใส่น้ำปลาด้วยนะคะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแล้วก็จะใส่ข้าวเหนียวที่เรานะคะนี่นะคะ
สุกไว้
แล้วเราก็จะใส่พริกนะคะ น้ำปลาด้วยนะคะอันนี้น้ำปลานะคะเราจะล้าง
อันนี้น้ำปลาจ้ะ
โถที่เราปั่นเอ่อ
อืมน้ำปลา
หอมกระเทียมแล้วก็ขิงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ อันนี้คือเอ่อข้าวเหนียวนะคะ ข้าว
โอ้
ข้าวเหนียวเปียกนะคะพี่น้อง
หลายคักเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากกินของหวานแล้วเด้อ
อืม กิมจินี้นะคะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะจะเล่าให้ฟังว่า มันเป็นเอ่ออาหารสุขภาพชั้นดีของดองชั้นดีนะคะ
จากโคเรีย
จากคูเรียนะคะจากประเทศเกาหลีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เปิดถุงพริกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ พริกพริกกิมจินะคะอันนี้
จากกิมจิจ้ะ
จากประเทศเกาหลีนะคะ
อืมพอแล้วเนาะพอแล้ว
พอแล้วนะคะเราจะใส่พอประมาณนะคะพี่น้อง
อืม คนใช้ถุงมือเด้อมันสิแสบมือ
เวลาคนเราก็ต้องใส่ถุงมือนะคะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจีแสบมือเด้อพี่น้องป้องปาย อ่ะให้ อีนาเชฟโบะมาคนนะคะ คลุกเคล้าไว้ประมาณสักสองสามวันนะคะเราก็จะเอาไว้
ไว้ข้างนอกนะไม่ใช่ตู้เย็น
ไว้อากาศ อากาศปกตินะคะไปหัดทำกันนะคะ
เครื่องเคียง
เป็นเครื่องเคียงเป็นเหมือนกับผักดองหรือเปล่าอย่างบ้านเราเนาะ
ใช่
เหมือนผักดองนะคะแต่ก็อันนี้ก็ใส่ หลายๆอย่างเพื่อที่ ข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวสุกเนาะ
ข้าวเหนียวมันจะทำให้ เปรี้ยวเปรี้ยว
ข้าวเหนียวก็จะทำให้ออกรสเปรี้ยวเหมือนเราทำแหนมนะคะแล้วเราใส่ผงข้าวเหนียว
ใช่
ใส่ข้าวเหนียวไปด้วยนะคะ
แต่ว่าเราเอามาเราเอาข้าวเหนียวมา มาทำให้มันละเอียดเราไม่ใส่เป็นเม็ดนะ
เราเอาข้าวเหนียวมาทำให้ละเอียดเป็นแป้งนะคะสวยงามเวอร์วังอลังการงานสร้างเลยทีนี้ ไปทำกันนะคะ
เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วค่ะกิมจิเดี๋ยวชิมนะคะ
เดี๋ยวซิมเด้อ
เดี๋ยวหนูนาจะชิม
แล้ว
อร่อยไหม
อืม
อืม อร่อยไหมคะ
อร่อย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 
อร่อยใช่ไหมมาชิมมั่ง เอาอะไรชิมดีอ่ะ อืม
มันยังไม่เปรี้ยวหรอกพี่
แซ่บเวอร์ค่ะ
มันยังไม่เปรี้ยว
อืม
ข้าวเหนียวเดี๋ยวทำให้เปรี้ยว
ค่ะคลิปนี้เราก็ได้
กิมจิ
กิมจินะคะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งแม่เชฟบ้ากับ
อีนาเชฟโบะค่ะ
อีนาเชฟโบะไปก่อนเด้อคิดฮอดเด้อบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย